สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วค่ะสำหรับแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ช่องยายวันพาส่องเลขเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องยายวันพาส่องเลขเนี่ยเด้อค่ะ จะได้นำแนวทางเด็ดๆแนวทางแม่นๆมาฝากพี่ฝากน้อง นำตัวเลข อ่า แม่นๆมาฝากค่ะพี่น้องค่ะ เมื่อนี้ก็คือเก่าค่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้ก็คือเก่าเนาะค่ะแนะนำแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลมาฝากค่ะ คลิปนี้สิเน้นล่างเนาะพี่น้องเนาะ งวดประจำวันที่สิบหกเดือนสิบเอ็ดปีหกสามค่ะพี่น้องค่ะ เจ้าแรกมาพบกันมื้อนี้คือย่าโมออกศึกค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับเลขอ่าล่างชุดสรุปล่าง เด่นหลักสิบของย่าโมออกศึกงวดที่แล้วนี่ก็เข้าอยู่แล้วค่ะ เข้าศูนย์ งวดนี้ก็ เอานำมาแบ่งปันอีกคือเก่าละค่ะพี่น้องค่ะ หลักสิบเพิ่นสิให้มาห้าเก้าสี่แล้วก็เจ็ด อันตัวแดงๆนี่ เป็นแค่แนวทางเป็นแค่ตัวอย่างที่เพิ่นจับมาให้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ห้าสิบห้าสามห้าสองเก้ามีเก้าสองเก้าสามสี่ก็จะมีสี่สองสี่สาม เจ็ดสองเจ็ดสาม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ อันนี้คือแนวทางของย่าโมออกศึกนะพี่น้องเด้อ ตามมาติดติดอีกเจ้าหนึ่งก็คือมานะ มาหน่อยค่อยรักค่ะพี่น้องค่ะ ชื่อเจ้าของ ตัวเลขเพิ่นเนาะค่ะเนาะขอบคุณเจ้าของข้อมูลเพิ่นนำเนาะค่ะขออนุญาตนำมาแบ่งปันเพื่อนๆให้เพื่อนๆเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะเนาะ ชุดสรุปล่างงวดที่แล้วเพิ่นก็ให้ ตรงๆเพิ่นค่ะสี่ศูนย์ค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้เพิ่นให้เน้นหนึ่งหกกับสองหก ตัวรองเพิ่นก็ให้มาหนึ่งห้าสองห้าหนึ่งเจ็ดสองเจ็ด ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเพิ่นว่าจังซี่ค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนำค่ะพี่น้อง คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเนาะค่ะเนาะ นำมาแบ่งปัน นำมาบอกนำมากล่าวเพื่อเป็น วิจารณญาณในการรับชมค่ะ อันนี้ค่ะมาน้อยขอรัก อ่าเพิ่นบอกว่ามักส่วนโตเด้อว่าซั่น สองหกตัวเดียวค่ะพี่น้องค่ะ อันเพิ่นมักส่วนโตงวดที่แล้วเพิ่นก็มักศูนย์สี่ค่ะพี่น้องค่ะ เข้าไปค่ะศูนย์สี่สี่ศูนย์ค่ะพี่น้องค่ะ ตัวเพิ่นมักมันก็เข้าเด้อค่ะก็เลยนำมาให้พี่น้องเบิ่งค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องยายวันพาส่องเลขนำเลยค่ะพี่น้องค่ะ ก็จะได้มีกำลังใจนำแนวทางเด็ดๆแนวทางแม่นๆมาฝากค่ะพี่น้องค่ะ โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งค่ะ